นี่ฮะ โอ้โห หมอวรงค์แก ออกมาเตือนความทรงจำคนไทยกันหน่อย นะคนไทยนี่เป็นอะไรที่ลืมง่ายมากนะ ลืมง่ายเลยลืมง่ายจริงๆอ่ะ ทำเหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นมาเลยอ่ะ นะฮะ ทำเหมือนประเทศไทยเนี่ยไม่เคยมีการ โกงการคอร์รัปชันเกิดขึ้นมาลืมกันไปหมดแล้วอ่ะ นะแล้วก็มีการอ้างเอาคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมาใช้ยกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ยกตัวเองเหนือกว่าคนอื่นด้วยคำว่าประชาธิปไตย แล้วก็ไปโทษอยู่เผด็จการ แต่ลืมไปแล้วเหรอว่าเคยมีการโกง นะเคยมีการนิรโทษกรรม เคยมีการหนีต่างประเทศเคยมีการอะไรต่างๆลืมไปหมดแล้ว กลายเป็นว่าปัจจุบันนี้มีแต่ว่าไปฝักไปด่าเขาเผด็จการเขาเผด็จการเพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่าโกงไม่ใช่เหรอ ลืมกันไปหมดแล้วไงคนไทย แล้วก็มายกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนี่แหละฝ่ายประชาธิปไตยโดนเผด็จการโดนเผด็จการ นั่นแหละครับ เนี่ยหมอวรงค์แกมาพูด นะ แต่ สื่อไม่ให้ความสนใจหมอวรงค์เพราะอะไรเพราะหมอวรงค์ไม่ใช่ทุนในทุนใหญ่ ต้องเข้าใจเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย ที่ ระบอบทุนนิยม ในทุนเป็นเจ้าของพรรค เขาก็เลยพูดอยู่นั่นแหละ นะพูดยกตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยแต่ไม่เคยพูดถึงการโกงของตัวเอง กล่อมประชาชนไปเรื่อยกล่อมกล่อมกล่อมไปเรื่อยกล่อมเด็กกล่อมสามกีบกล่อมอะไรไปเรื่อยว่าฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตย แต่ไม่พูดถึงว่าการโกง เคยทำอะไรก่อนที่จะเป็นเผด็จการยุคลุงตู่ ไม่พูด เพราะเป็นนายทุนใหญ่ นะการออกสื่อออกอะไรเขาก็เยอะกว่า สื่อเขาก็เยอะกว่าแต่หมอวรงค์ไม่มีนายทุน เป็น คะแนนเสียงบริสุทธิ์ เป็นพลังประชาชนบริสุทธิ์ ไม่มีใครสนใจพูดอะไรนักข่าวก็ไม่เอาไปออก ช่องใหญ่ๆก็ไม่เอาไม่ออก เพราะว่าช่องใหญ่ๆนักข่าวดังก็เป็นรับใช้นายทุน เห็นไหมเพราะมันก็ชอบการโกงอะไรอยู่ด้วย เนี่ยแหละครับเสียงหมอวรงค์ก็เลยไม่ดังพอ ถ้าหมอวรงค์นะฮะ เนี่ย นะ รับใช้นายทุนเนี่ยแกคงไม่ออกมาตั้งพรรคไทยภักดีหรอก ไทยภักดีนี่คือพรรคที่จะรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงครับ นะ ฉะนั้นนะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเสื้อแกหน่อยนะแกอุตส่าห์ขายเสื้อล้านตัวเนี่ย ขายไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วไม่ถึงล้านหรอกยังไม่ถึงหรอกเพราะว่าไม่ได้รับการโปรโมทอะไรมากมาย ก็โปรโมทกันเองอะ ไลฟ์ก็ไลฟ์สดกันเอง ขายก็ขายกันเอง ไม่มีพรรคไหนโปรโมทเลย ไม่มีการโปรโมทตามสื่อใหญ่ๆไม่มี นะ เนี่ยใช้ทุนของประชาชนจริงๆเนี่ยระดมทุนของประชาชนจริงๆไม่ได้รับใช้ทุนใหญ่จากต่างประเทศ นะที่ว่าโอ้โหเปิดตัวพรรคยิ่งใหญ่อลังการเอาลูกสาวมาลงยิ่งใหญ่อลังการ ทำโปสเตอร์ยิ่งใหญ่อลังการเวทียิ่งใหญ่อลังการพรรคไทยภักดีไม่มีครับ พรรคไทยภักดี ทำโดยภาคประชาชนจริงๆนะ การจะได้คะแนนเยอะเนี่ยการจะได้สสเยอะเนี่ยแอดมินคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ นะฮะได้สักเสียงสองเสียงก็ดีแล้วครับ ฉะนั้นเลือกตั้งคราวหน้าก็อย่าลืมแบ่งคะแนนมาหน่อยนะ พรรคไทยภักดี นะครับให้หมอวรงค์ไปทำหน้าที่เป็น ตรวจสอบพวกทุจริตเนี่ยแค่นี้ก็กินขาดทำหน้าที่ดีกว่าฝ่ายค้านทั้งหมดทั้งมวล นะ นะแอดมินก็ต้องเอามาพูดกัน ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับก็อย่าลืมเลือกกันนะฮะไทยภักดีหมอวรงค์ นะครับ นะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ